อะไรอ่ะ
อันนี้มันโซนซีดีใช่ไหม
ซีดีครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวถ่ายก่อนตรงนี้ ตรงนี้มันเห็นชัดดีไง
แต่นี้มีกลิ่นน้ำหอมด้วย
ตรงไหนนะ
ด้านด้านนู้นครับ
อืม โอเคพวกเรานี่อยู่ในที่ไซต์นะ ก็เมื่อคืนเจอสองร่างใช่ไหม สี่ทุ่ม ตรงแถวไหนครับ แถวนี้เลยใช่ไหม
ตรงนี้มีรูใช่ไหมเอากล้องสอดไหม
ไม่ได้
แล้วแต่ เอาติดก็
เมื่อคืนเจอสองร่างก็ แถวนี้นะแต่ว่าสังเกตนะเดี๋ยวให้ดูตรงนี้ผมว่านี่ก็เห็นชัดดีนะว่าสถานการณ์เป็นยังไง
ไม่ใช่ต้องต้องลงต้องลงมาสอดข้างล่าง
เนี่ยจะเห็นเป็นแผ่นพื้นเลย เหมือนกับมันเป็นแผ่นที่พังลงมาแล้วก็ทับกันอยู่เนี่ย
พี่
เนี่ยแผ่นที่มันพังลงมาแล้วมีท่อสปริงเกอร์ก็มีแผ่นของอีกชั้นหนึ่ง น่าจะเป็นคานหรือเป็นพื้นเนี่ยนะ แล้วก็ซ้อนกันไปสาม เหมือนก็มีสามชั้นเลยเนี่ยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
หนึ่งสองสามซ้อนกันอยู่
เคลียร์ใส่กล้องขึ้นมาเคลียร์ใส่ก่อนเอาเอาเอาใส่เอาตรงกลางใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวผมหลอด
งั้นที่เอากล้องเข้าไปดู นี่ไม่เห็นคนทำงานหน้างานก็ไม่ได้ง่ายเนาะ เด็กเยอะเลยนะ แต่ก็มีทีมที่ตัดเหล็กนี่ก็ทีมก็ลงไปเต็มที่นะพื้นที่นะ
เออตรงนี้
ตรงนี้เหรอ เฮ้ยดอยดีๆนะเว้ย ดอกเตอร์ดอยทิเบต มาทุกวัน
ปล่อยมือมือมือนี้
อันนั้นไม้ไม้เท้าประจำตัวนั่นน่ะ
เข้าทำตัว
ห้ามคนอื่นเอาไปใช้นะเว้ย เหล็กมันเยอะนะเดินลำบาก
ยังครับไปอีก
เบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาบอกคนติดกล้องครับ
นี่เห็นไหมมันมีพื้นนี่ชั้นมีพื้นหนึ่งอันสองอันที่มันซ้อนกันอยู่อ่ะอันนี้เป็นท่อสปริงเกอร์มันที่อยู่ระหว่างชั้น มันยุบมารวมกันอ่ะ ต้องพยายามดูตามช่องต่างๆโอ้นี่ก็ ต้อง
save นิดนึง save นิดนึงเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นมาจะได้ดึงขึ้นมา ค่อยๆนะค่อยๆขวานิดนึง
นี่ก็มีกล้องเนี่ยไว้ดูข้างใน
โอเคพอก่อน
ลึกไหมพง
ลึกไหมประมาณประมาณกี่เมตรพี่ ต้องมี สามเมตรต้องมีสามเมตรใช่ไหมขยับซ้ายขวาหน่อยครับ
ได้ ที่เราบอก
นี่ไอ้หลุมนี้สนุกแน่นอน มากเลย ยาวเลย
แต่ว่ามันพื้นมันหนานะ
ต้องใช้เครื่องหนักเครื่องหนัก
กล้องสุดสุดสาย
สุดสายยังเออสุดสายที่สามเมตรอ่ะ
ยัง
แล้วสุดสายที่สามเมตรอ่ะ
มีตัวบิดหมุนอยู่นะเป็นตัวบิด
ค่อยหมุนหมุนไปครับหมุนเดียวครับ ช้าช้าช้า
อุปสรรคก็ยังจะอยู่เพราะนี่เป็นพื้นที่มันมากองกันหลายชั้นอ่ะ ประมาณเม็ดหนึ่งนั้นในชั้นหนึ่ง
ข้างบนอย่าขยับนะครับเดี๋ยวไม่ขยับอยู่นี่ครับ โอเคช้าๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับเรื่อยๆเรื่อย
พี่หมอไปซ้ายไปขวาไม่ไม่ไปใช่ไหม มันตรงเลยใช่ไหม
ใช่สุดท้ายเดี๋ยวความจริงก็ต้องปรากฏอยู่แล้วนะมันต้องมีผู้รับผิดชอบอยู่แล้วนะแต่ว่าโอเคตอนนี้เราก็ภารกิจเราก็ควบคู่ไปนะเก็บหลักฐานด้วยก็ทำให้ทางกรมโยธามาเก็บหลักฐานแล้วก็ พยายามค้น บ้างให้เยอะที่สุด ฮะอะไรขาด รองเท้าเหรอ ไปขอดิมีที่ไซต์ข้างหน้าออฟฟิศมีไปเอาเลยที่กองบัญชาการอ่ะ เออ
เอาเอาเอาน้ำพี่น้ำไหม
เฮ้ยไม่ต้องฉีดนะเว้ย อย่างแห้งๆอย่างนี้ดีแล้วเออ พอดีเจอไหมนู้น มีกลิ่นใช่ไหม อยู่ทั้งไซส์เนี่ยคนเยอะเลยครับเต็มที่มา ไม่ถอยวันนี้เขาเข้ามาตั้งแต่ตีห้า นี่เขาก็ไปส่องดูนะ อืม
ถอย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 หลัง โอเค โอเคตรงเลยตรงเลยค่อยๆค่อยๆไป
โอ้โหนี่มันเอาออกก็ยากนะเนี่ย
นี่นี่นี่ซ้ายหน่อยครับซ้ายหน่อยตรงเลยตรงเลยตรงเลย ตรงเลยตรงเลย
มาครับเห็นการเพื่อซ้อนของพื้นสองพื้นอยู่ด้วยกัน
ซ้ายนิดนึงซ้ายนิดนึงแล้วตรงซ้ายแล้วตรง ไปอีกไปอีก ตรงเลย
ยังไงกันครับ
กำลังใช้สมาธิอยู่
ไปอีกไปอีกสองซ้ายซ้ายไม่ได้อีกนะซ้ายไม่ได้นะ ซ้ายไม่ได้นะ มองมองนี่เห็นเลยซ้ายไม่ได้
เดี๋ยวทะเลาะกัน ไม่บอกก็มีช่องว่างเฉยๆเขาก็ดูไปว่าเข้าไปข้างในจะเจออะไรไหมเป็นโพรงอ่ะ คือมันก็เป็นพื้นที่ซ้อนกันอยู่ก็ยังไม่ได้เห็นอะไร มีกลิ่นบ้างไม่มีเสียงอะไรนะ แล้วก็กล้องส่องเข้าไปดูว่าข้างในมีใครไหมมีร่างติดอยู่ไหมอะไรเงี้ย เมื่อคืนเจอกี่โมงวะสี่ทุ่มเหรอ น้อง หัวค่ำใช่ไหมเจอเจอร่างอ่ะ สี่ทุ่มกว่านะตรงไหนอะแถวนี้เลย เอาออกไม่ยากเหรอ โดนทับไหม โอ้แมงวันก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย กลิ่นแรงนะ
ตรงฝั่งนี้แรงมากครับ
ตรงไหนนะ
ตรงตรงฝั่ง
ข้างบนนู้นใช่ไหม
โอเคโอเคดีครับค่อยๆถอยนะ โอเค ลึกมาก ตอนนี้ยังไม่มีอะไร ค่อยๆนะค่อยๆช้าๆ
คนกลางนี่ดรดอยทิเบตนะกำลังกำกับการ ส่องโพลบอยู่
โอเคค่อยๆช้าๆโอเคดีดีดี
โอ้โหตรงนี้จะออกไงวะเนี่ย
หลุมใหญ่อันนี้เปิดแล้วเราเข้าได้
ข้างในเป็นโพรงเหรอวะดอย
ใช่ครับ
ใหญ่ไหม
ใหญ่อยู่ครับ คนเข้าไปดีไว้
อันนี้มีท่อแอร์อยู่นะต้องไปดูว่าท่อแอร์มันอยู่ชั้นไหน คืออย่างไอ้พวกท่อพวกนี้มันทำให้เราจะรู้ว่า ไอ้ตรงนี้เป็นชั้นไหนเพราะว่ามันขึ้นว่าไอ้การก่อสร้างเนี่ยมันถึงชั้นไหนแล้วไอ้ ท่อแอร์ที่มีฉนวนเนี่ยมันอยู่ชั้นไหนก็ไปสืบกลับมาได้ว่าอยู่ เป็นพื้นไหนที่พังลงมา เดี๋ยวนี้น่าจะเป็นชั้นสี่ชั้นห้าละน่าจะชั้นล่างละมีท่อสปริงเกอร์แล้วสีแดงๆ เห็นว่ามันมีเหมือนกับสองอันซ้อนกันอยู่เลยอันนี้ตรงกลางที่แต่ก่อนเป็นช่องว่างเหมือนกับมันทับลงมาอยู่ด้วยกัน นี่นะอืม โอ้เหล็กเยอะมากเลยเนี่ย ทีมตัดก็ตัดไปนะจะได้โกยง่ายเดี๋ยวเช้าๆเครื่องจักรหนักเข้ามาก็โกยง่าย มันต้องสลับกันอ่ะอันนี้เครื่องจักรหนักหนักแต่ก็จะหนักลุยเลยก็จะ ไม่รู้ว่าล่างอยู่ตรงไหนก็ต้องสลับกันเครื่องจักรหนักก็พักช่วงเช้ามืดคนก็เข้าเช้ามืดนะ ตรงนี้น่าจะมาเก็บหลักฐานได้เพราะเป็นพื้นที่ยังเป็นสำเร็จรูปอยู่เดี๋ยวต้องบอกทางกรมโยธาเขา
เดี๋ยวเดี๋ยวเตรียมเดี๋ยวขอส่องฝั่งนู้น เดี๋ยวเดี๋ยวขอส่องฝั่งนู้น ค่อยๆค่อยๆ
เฮ้ยดอยส่งส่องได้กี่เมตรวะ
ส่องได้สุดสายเลยครับ
สามเมตรเหรอ ไม่เจออะไร
ยังยังไม่เจอเลยครับตอนนี้
แล้วปลายปลายกล้องมีสัมีไฟป่ะ กล้องงูไหมเนี่ย
ต้องกินก่อน
อะไรพี่ใช้ได้ต่อได้ผมแจ้ง ไอ จี ดี ไปแล้ว
ได้ครับ
ความลึก
ฮะ
ความลึกน่าจะประมาณสาม
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดิน
สามถึงสี่ เมตรเหรอ
ประมาณครับ
ระวังเหล็กนะเว้ย
ดึงขึ้นมาเลยดึงขึ้นมาเลย ผมว่าพี่กลับทางเดิม
ขึ้นก็ยากนะเพราะเหล็กมันเยอะนะผมนี่ต้องอยู่นิ่งๆเลยขยับไม่ได้เลยเนี่ย กลัวเหล็กมันจิ้มเอาอืม ได้ไหม ไหวไหม
ขึ้นได้ไหม
ได้ไหมมา ได้นะมา มาโอเค ดีมากเออขอบคุณมาก เออไอเนี่ยสำคัญนะเหล็กแผ่นนี้มาเก็บเป็นข้อมูลไหม มา ไหวไหม อ่ะผมยืนขวางอยู่ไหมเนี่ย
เมื่อตอนหกโมงนิดๆก็เจอชิ้นเนื้อตรงนี้
ตรงไหนอ่ะ
ตรงนี้นะครับ
ชิ้นชิ้นเป็นชิ้นส่วนอะไร
ไม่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 ทราบครับแต่ว่า
อ๋อแต่ส่งไปแล้วนะ ที่เจอตรงนี้นะ
ครับตรงนี้เลยครับเดี๋ยวโพรงนี้เลยครับ
อืม โอเคขอบคุณมากทุกคนนะ อ่ะลุยกันต่อมา ดอยเป็นไง โหตรงนี้หนักเลยเนี่ย
ตรงนู้นกลิ่นแรงมากครับเราถึงเราถึงมุดดูครับ
เหรอ โอเค
คิดว่าน่าจะอยู่ข้างใต้แน่นอน
ก็คงเป็นกลุ่มใหญ่อะตรงเนี้ยอืมเอ้า ช่วยกัน ผมออกก่อนจะไปเกะกะเขา ไม่เป็นไรได้ ได้ได้ขอบคุณมาก โอ้ก็ดำเนินการโอ้พระอาทิตย์ขึ้น ก็มีชิ้นส่วนที่น่าจะพอเก็บข้อมูลนะขอบคุณมากนะน้องเมื่อกี้อยู่ข้างล่างใช่ไหม อยู่ในเช้าเลยเนี่ย
ครับตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ขอบคุณมากนะ คนที่นอนสองกล้องเมื่อกี้ เออช่วงช่วงล่างเนี่ยยังยากขึ้นเพราะว่า เหมือนกับชิ้นส่วนมันลงมากองรวมกันอยู่อ่ะ มันก็ต้องค่อยๆอันนี้เป็นกำแพงกันดินมั้ง เป็นมุมของอาคาร โอ้ก็ยังยังไม่จบนะงานอีกเยอะเหมือนกันนะ ถึงแม้ว่ากองจะสูงจนลงมาแล้วหมดแล้วตามแผนนะแต่ว่าเดี๋ยวด้านล่างก็ยังหนาเลย ทั้งแผ่นคอนกรีตทั้งอะไร โอ้ ทหารช่างก็ช่วย ตัดเหล็กอยู่ด้านบนครับโอเค เมื่อกี้ก็ไปเจอ เคนายมาเคนายยังอยู่นะสับเปลี่ยนกันมาเดี๋ยวเขาบอกจะขอไปเล่นน้ำหน่อยที่สวนแปดโมงเช้า ก็ดีบอกให้ไปว่ายเลยออกกำลังกาย จะได้หายเครียดเขาบอกเวลาอยู่ น้องเคนายอยากเล่นน้ำบอกเล่นได้ไปเล่นในสวนนะ เห็นแปดโมงเช้าก็จะพาไปเล่นน้ำในสวนกัน อืมเพราะน้องก็อยู่หนังก็เครียดนะ ไปทักทายพวกอาสาก่อน ก็งี้เครื่องมือหนักหยุดก็เดี๋ยวคนเข้าแล้วเดี๋ยวก็เครื่องมือหนักเข้า อ่ะไอ้นั่นฝันดีฝันเด่นนะ เฮ้ยเป็นไงบ้าง เรียบร้อยไหม เจออะไรไหมเมื่อคืน
แต่เสื้อผ้าครับ
เจอ ผ้าผ้าผ้าพวกหัวงี้เหรอ
เออเสื้อผ้าที่ใส่ตากอยู่ข้างล่างมันเป็นห้องน้ำข้างล่าง
อ๋อเสื้อผ้า อ๋อ เฮ้ยเล็ก เล็กหรือใหญ่วะเนี่ย
เล็กครับ
แล้วใหญ่มาไหมเนี่ย
มาครับแต่เมื่อเช้าไม่มานะ
เรียบร้อยไหมใจถึงใจ
ก็เมื่อกี้เจอโพรงไอ้น้องไอ้ฟิวมานี่หน่อย
เจอโพรง
เมื่อกี้เมื่อเช้าเจอโพรงใหญ่
อ๋อ
หนึ่งโพรงลงไปก็เดินได้ลึกลงไปประมาณสักเกือบเกือบสิบเมตรได้ครับ
ฮะ
สามสิบสี่เมตรสิบสี่เมตร
เท่าไหร่นะ สิบสี่เมตร
เฮ้ยตรงไหน
เจอเนี่ยลงโพรงนั่นนะครับแล้วก็
เดินเดิน
แล้วเจอใครไหม
มีห้องน้ำ
แมคโคร
มานี่เรา เนี่ยอันนี้ลงไปเจอเป็นช่องว่างใหญ่เดินได้
อ๋อมีช่องว่างอยู่เหรอ อ๋อ
ครับแล้วก็เจอเสื้อเจอร่ม
ห้องน้ำเขามั้ง
ห้องน้ำ
ใช่ครับ
แต่ไม่เจอคน
ไม่เจอไม่เจอคนครับ
มีกลิ่นไหม
กลิ่นไม่มีเลยครับตอนนี้ด้านล่างครับ
อืม โอเคขอบคุณมากเลยนะ
ครับขอบคุณครับ
เรียบร้อยดีนะทีมงาน
เรียบร้อยดีครับแข็งแรงอยู่ครับ
โอเคยินดีเลยเพชรเกษม อยู่ตรงนี้นะข้างๆนี่นะ
ผมก็นึกว่าหัวหน้าถือปังโขมา
<laughs> กลัวจะเบื่อดิเอาเดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้ฟังโกน้ำเต้าหู้ ขอบคุณนะ พรุ่งนี้พรุ่งนี้เฮ้ยจะสั่งโรตีฮารุนได้ไหม สั่งได้ไหม สั่งตั้งห้าร้อยแท่งดีต้องร้อนหน่อยได้ไหมมีคนทำไหม
มีครับ
อร่อยไหมที่นั่น
ร้านเดิมเหรอครับอาจารย์
ร้านเดิมนะทำไหวป่ะตีห้า
ได้ครับ
ให้ก็ส่งมาดิห้าร้อย
ได้ครับ
ห้าร้อยห้า
วันไหนครับ
ก็กิน ห้าร้อยบาทไม่ใช่ ห้าร้อยแผ่นเดียวไหนพรุ่งนี้ไหมหรือพรุ่งนี้กินโรตีไหม
พรุ่งนี้ครับ
ครับ
เอาโรตีก็ได้พรุ่งนี้
ได้ครับ
ใส่นมเยอะนะ
เฮ้ย อะไรอะใส่นมน้ำตาล
ใส่นมเยอะ
จะได้มีแรงเฮ้ยไหล
ไม่แต่จริงอาจารย์ต้องเข้าไปสั่งเองนะ
เออเดี๋ยวเขาไปสั่งก็ได้เย็นนี้อ่ะเขาเปิดกี่โมงกันร้าน
เขาเปิดตีสี่ตีห้าครับ
อ้าวเหรอส่งได้ใช่ไหม
ได้ครับ
ก็ดีเดี๋ยวฝากมูลที่มาดิเออ
ได้ครับได้ครับ
โอเคครับ
โอเคแล้วพรุ่งนี้กินโรตีนะ โอเค
ครับ
อ้าวดีครับดีจะได้ไม่ต้องไปจิ้มนมก็มี มีใส่นมมาแล้วไงไม่ได้ปังโกเออ อ่ะพรุ่งนี้โรตีมา ดีฮารุนก็อร่อยอยู่แล้วโรตีเขาอ่ะ ไอ้เจ้าข้างหน้าผัดไทยผัดไทยเพิ่งเช้าจะกินอะไรผัดไทยเรา
เฮ้ยของหนักเลยตอนเช้าเรียกมา
โอเคนะก็ประมาณนี้นี้ โรตี นะพรุ่งนี้ขนโรตีมาแต่ต้องให้ร้อนๆนะ เรียบร้อยนะเป็นไง ยังอยู่ข้างบนอีกเหรอ เหล็กมันเยอะจริงๆนะ อืมต้องตัดใช่ไหม อ่ะ ไปเดี๋ยวเราต้องไปฆ่าเชื้อโรคก่อน เพราะว่าเราไม่รู้ว่าข้างบนมันมีเชื้ออะไรอยู่บ้างเราก็ต้องผ่านกระบวนการ อย่างนี้ก็ขอบคุณคุณเคเยาวราชนะเขาเอาเครื่องพ่นมาให้ กับทีมงาน เรียบร้อยนะ เฮ้ยฮารุน เดี๋ยวต้องไปเอาเบอร์ร้านโรตีมาหน่อยไหมฮะ
แอม ท่านบอกเอาเบอร์โรตีให้หน่อย
เออ
ง่ายกว่า
เฮ้ยห้าร้อยแผ่น จะบอกห้ามไม่ให้ทำต้องร้อนๆหน่อย บอกแล้วก่อนไงเขาจะเตรียม โอ้โห อุโมงค์ฆ่าเชื้อโรค เพราะเราลงไปโอ้โห น้ำมันเยอะกว่าเนี่ย รองเท้าไม่กันน้ำเว้ยเดี๋ยวหย่อนหย่อนแล้วนะ
เดี๋ยวผมฉีดเท้าให้ก็ได้ครับนาย
เอออ่ะมาสีเดียวเพราะรองเท้าผมมัน
นายกฝ่าเท้าหน่อยครับ
เอาครับอ่ะ ขอบคุณนะ โอ้โหเจอแอลกอฮอล์เข้าไปก็ เจอเลย ก็ต้องทำความสะอาดกันนะว่าข้างบนเราไม่รู้ว่ามันมี เชื้อมีอะไรหรือเปล่า
อาจารย์ระวังค่ะ
สบายสบาย
มีคอน
อันนี้ใจถึงใจกับฮารุนเป็น buddy กันนะ
ใช่ค่ะ ใจถึงใจฮารุนไม่ทิ้งกัน
ไม่ทิ้งกัน อยู่ด้วยกันเหรออยู่ใกล้กันเหรอ ที่ที่ตั้งอยู่ใกล้กันเหรอ ที่ในในกรุงเทพนะ เหรอ
ยังอยู่ใกล้กัน
ขอบคุณมากเลยนะอยู่ใกล้กัน
มาถักว่าก็มารวมกัน
อ๋อดีมากเลยเข้มแข็งมาก อันนี้ก็มาตั้งแต่วันแรกๆเลยเนี่ยผมยาวเนี่ยจำได้เออ
จากผมผอมอะครับตอนนี้ดูครับ
ตอนนี้ แล้วก็อยู่ดีกินดีไปเหรอ แล้วจริงเหรอ เดี๋ยวผู้ชมไม่สงสารนะ มาดีมา แล้วไม่มาคนเดียววะไอ้ใหญ่ไม่มาวะเล็ก
มาครับเมื่อคืนก็กลับไป
เอาเหรอสลับกัน
สลับกัน
ไม่รู้ใครเป็นใครนะเหมือนกันอ่าฝาแฝด
ขอบคุณครับ
เออทำไมฝาแฝดชอบเป็นอาสาเหรอ
ใช่ครับ
เมื่อวานเจอพี่บินเนี่ย
ครับ
ไอ้หรือใครวะพี่ไทย
ครับ
เออดีเว้ย
ได้ผมโทรไปสั่งเขาเลยนะ
โทรไปถามก่อนเดี๋ยวแวะไปหาไอ้ร้านร้านข้างหน้าใช่ไหมที่อยู่ติดผัดไทยนะ
มีมีร้านข้างหน้าแต่ผมว่าจะแบ่งร้านข้างหน้ากับร้านข้างใน
ได้ดีเดี๋ยวช่วยกัน
สองร้านนะ
เออสองร้านเดี๋ยวไปแวะไปหา
ได้ครับ
โอเค เอาห้าร้อยแผ่นนะโอเคขอบคุณมากนะน้อง อ่าออกมาคลีนกันก่อน เดี๋ยวผมต้องล้างด้วย ขอบคุณนะน้องขอบคุณทุกคนนะฮารุน เพชรเกษมใจถึงใจขอบคุณนะเพชรเกษม
ดี
นี่มาตลอดเลยนะเนี่ย คนนี้เป็นล่ามด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
เป็นล่ามให้กับทีมนานาชาติ
ตอนนั้นอาจารย์ยังจำชื่อได้วันนี้อาจารย์จำไม่ได้แล้ว
ชื่ออะไรนะ
เอมี่ค่ะ
เอมี่ เออเอาจำได้แล้ว
ใช่คนคนบังคับอาจารย์ใส่หมวก
อ๋อขอบคุณมากเลย เดือนแล้วเนอะ เดือนกว่าแล้ว
เดือนนึงค่ะอาจารย์
อืม ก็ยังต้องเดินต่ออีกยี่สิบ ยี่สิบเจ็ดคนมั้ง ยี่สิบเจ็ดเมื่อคืนเจอสองนี่ อืม นะทำความสะอาดร่างกายก่อน
รีคอนรีคอน
อ่ะโรตีห้าร้อยแผ่นพรุ่งนี้เฮ้ยเป็นไง
ห้าร้อยบาทนะยาละห้าร้อยบาท
ห้าร้อยบาทเหรอห้าร้อยบาทก็ได้ห้าสิบแผ่นตีกันตาย
แบ่งปัน
แบ่งปันคนละคำ
โรตีร่วมสาบาน
เออ
โรตีร่วมสาบานเรา
ครับสวัสดีครับอยู่ไหนเนี่ย เออขอบคุณนะน้อง แล้วก็มีทั้งผู้หญิงผู้ชายนะไม่ใช่มีแต่ผู้ชายนี่นี่อาสาผู้หญิงใช่ไหมนี่ ขอบคุณมากเลยนะเข้มแข็งมาก สองคนเลย
ฝากเป็นที่ระลึกหน่อยครับ
โอเคนี่คืออะไรเนี่ย
สติกเกอร์ที่ระลึก
โอเคเท่เลย เปิดเลยนะ หมาพันธุ์อะไร อะไรวะยังไม่รู้อีก เฮ้ย ดูเปล่า ฐานช่างขอบคุณมากนะอยู่ฝั่งนู้นเหรอหรืออยู่ไหน
ผมนั่งอยู่รถลูกครับ
โอเคขอบคุณมากเลยนะ ร่วมมือร่วมใจกันหน้าคนนี้แล้ว หัวหน้า สวัสดีครับโอ้โหอยู่ทั้งวันเลยนะ หมดจ้างไข่พะโล้ หมดแล้ว เดี๋ยวให้ชาวบ้านเอ้ยให้ทางบ้านส่งมาให้หน่อย จะได้ต้มเอง คราวหน้าทำไข่ลูกเขยบ้างดิ ขอบคุณมากนะไม่ได้กลับบ้านเลยเนี่ย โอ้เข้มแข็งมากขอบคุณมากครับหัวหน้า โอ้เก่งมาก อ่ะเชิญเลยไป
เปียกอะ หัวเปียก เจอกัน โรตีร่วมสาบาน
โรตีพรุ่งนี้นะเว้ย
โรตีร่วม
หกโมง
อ้าวหาย
กาแฟไปหาเอาเองนะเว้ยไม่มี หรือเรากินกับชาวะจะโรตีกินกับอะไรวะ
ค่ะค่ะอาจารย์
ชาอะไร ชาชัก โรตีชาชักเหรอ เหนื่อยเนี่ยเหรอ อารุณ เออขอบคุณมาก เรียบร้อยไหมเมื่อคืน ขอบคุณนะทุกคน โอ้นี่คือทีมงานหลายทั้งราชการทั้งเอกชนร่วมกัน
ใจถึงใจ
หารช่าง
ใจถึงใจลืมเสียงป่ะ
อ้าวมีลืมอุปกรณ์ด้วย
ของเราป่ะ
ขอบคุณนะอารุณ ไม่มีว่ะ กลัวเบื่อพรุ่งนี้โรตี เฮ้ยมีเด็กคนทัวร์น้ำเต้าหู้ไว้อายละ ขอบคุณนะน้องทุกคน ต้องกินกับอะไรโรตีกินกับน้ำเต้าหู้นะมั้ยโรตี อ่ะโรตีน้ำเต้าหู้อะไรนะ อ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้จัด มาแต่เช้าเลยนะจ๊ะ ขอบคุณนะทุกคน ก็เต็มที่นะกำลังมันจะลดลงจากวันแรกเลยนะทุกคนก็อยู่กันเต็มที่สวัสดีครับเรียบร้อยดีนะพี่ฐาน
เรียบร้อยดีครับ
ขอบคุณมากเลยนะ เฮ้ยทีมโดรนเป็นไง เรียบร้อยดีนะขอบคุณมาก เรียบร้อยดี เมื่อคืนเจอไหม
เจอ
สองล่าง
ใช่ครับเจอสองครับ
โอเค เรียบร้อยขอบคุณมากนะ
ครับผม
โอเคเรียบร้อย ขอบคุณมากนะเรียบร้อย ไม่มีกระต้องโกวันนี้ พรุ่งนี้มีโรตีสั่งมาแล้วโรตีพรุ่งนี้กินโรตี เรียบร้อยนะพวกเรา โอเค ก้าวหน้าดีนะ โอเค ไปเรียบร้อยครับก็เดี๋ยวอยู่ตรงนี้ก่อน โอเคก็ก้าวหน้าดีๆนะก็แต่ว่าก็จะเริ่มเจออุปสรรคเยอะขึ้นเพราะว่าเหมือนกับทุกอย่างมารวมกองอยู่ด้านล่างก็จะทำให้การขุดยากขึ้นเหมือนกัน ก็เต็มที่ฮะทุกคนก็มีกำลังใจไม่มีปัญหานะโอเคขอบคุณมาก ไปก่อนนะ สวัสดีครับน้อง